ซึ่งอันนี้ผม แนะนำนะฮะสำหรับคนที่ ได้แผ่น มือสองมาฮะ จากต่างประเทศหรือว่าจาก ที่ไหนก็แล้วแต่จาก เพื่อน ในกลุ่มเนี่ยฮะ แล้ว เรารู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนกล่องนะฮะ เพราะว่า บางกล่องเนี่ยที่ผมเคยแนะนำไปฮะ มันเป็นรูอย่างเงี้ยฮะของ US นะฮะ ก็เลยคิดว่ามันไม่น่าที่จะเสี่ยงเก็บเอาไว้ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะครับไอตัว เนี่ยฮะ มันอาจจะทำให้ปกเนี่ยเวลาเราแบบเผลอจับแรงอย่างเงี้ยฮะ ปุ๊บ กดหรือแบบเราเปิดแล้วนิ้วเราไปดันอย่างเงี้ยฮะ กด ปกฉีกขาดผมมาทำบ่อย ซึ่ง มือผมหนัก ก็เลย หากล่องเปลี่ยนดีกว่า ซึ่งกล่องเนี่ยแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะ ซึ่งแต่ละยี่ห้อมันก็จะมีลิขสิทธิ์ ของมันนะฮะเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องพยายามแบบทำเลี่ยงทำหนีเราจะสังเกตได้จากตรงมุมอย่างเงี้ย ทำไมไม่เหมือนกันอ๋อเขาต้องหนีเพราะเป็นเกี่ยวข้องกับทางลิขสิทธิ์นะฮะว่าอันนี้มีวงลึกอันนี้ไม่มีอันนี้เป็นสกรีนอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นแล้ว ทำไงดีว่าแบบบางทีแบบ เราได้กล่อง เรียกว่าอะไรกล่องอ้วน กล่องอ้วนเนี่ยกล่องหมูเนี่ย มันมาจากไหนฮะ มันมาจาก2ที่แค่นั้นเอง ก็คือมีที่อังกฤษนะฮะแล้วก็ ออสเตรเลียฮะซึ่ง2ที่เนี้ยจะใช้กล่องไซส์นี้กล่องอ้วน นะฮะ ซึ่งกล่องปกติเนี่ยความหนาเนี่ยจะอยู่ที่11มิล ก็คือ1เซนจุด1มิลนะฮะ1เซนกับ1มิลนะฮะ แต่กล่องอ้วนเนี่ยมันก็คือจะประมาณ เซนครึ่งนะฮะแถวๆเนี้ยประมาณ15 13ถึง15มิลนะฮะ ซึ่ง ถ้าหนาสุดเนี่ยอยู่ที่15ใช่ไหม มันก็จะหนากว่าตัวกล่องบางเนี่ยสันนะฮะ อยู่ที่4มิล4มิลเนี่ย ก็แสดงว่า ตัวปกเนี่ยมันจะยาวกว่าใช่ปะ แล้ว ปัญหามันคืออะไรอ่ะบางทีมันใหญ่ไปมันเถอะทะเยอะไป มันเปลืองพื้นที่ในการใส่เชลฟ์อะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเวลา เราอยากจะเปลี่ยนอย่างเงี้ย คือให้มันเล็กลงอะไปสลับกล่องเล็กก็ต้องมานั่งตัดอีกใช่ไหม แต่บางคนเนี่ยเขาอยากใส่สลิป อยากใส่สลิปตัวผอม ก็ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นตัวอ้วน และไอ้ตัวอ้วนเนี่ยมันไม่ได้มีสลิปมาบ่อยๆนะฮะ อย่างเงี้ย ยกเว้นอย่างเงี้ย Badlands อย่างเงี้ย เป็นกล่องไซส์กล่องอ้วน มีสลิปพอดีเป๊ะอย่างเงี้ยแต่มันตัวอื่นไม่มีนี่ แล้วถามว่าทำไง พอดีผม ไปสั่งมา จากร้านหนึ่งนะฮะ ก็ขอไม่พูดถึงแล้วกันเดี๋ยวหาว่า โฆษณา ซึ่งยี่ห้อกล่องเนี่ย Scanavo นะฮะ Scanova Scanavo Scanavo ไม่เคยเรียกถูกเลย Scanavo นะฮะ เห็นแล้วนะใหม่นะฮะ ใหม่ใหม่กิ๊กเลย ใหม่เลยฮะ ก็เคี่ยว Scanavo ซึ่ง Scanavo เนี่ย มันใส่ได้ไหม ใส่ได้ครับ ใส่พวกแผ่นตัว 13-15 ได้ เพราะว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรฮะ ผมจะพูดว่ายังไงดีอะ ขอบตรงเนี้ยมันลึก ซึ่งพอขอบมันลึกเนี่ย มันชิดลึกมากปุ๊บ มันก็เลยทำให้ยัดแผ่นได้ ลองมาดูกันว่ามันทำได้หรือเปล่า จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าตัวกล่องหนาเนี่ยมัน 15 มิลใช่ไหมฮะ ตัวกล่องบางเนี่ยมัน 11 เพราะฉะนั้นแปลว่าตรงด้านริมเนี่ย ขอแค่ให้ ยาวกว่าปกติเนี่ย 2 มิล 2 มิล ก็ได้แล้วฮะ พอดีเลย เนี่ยฮะ ตัวนี้ก็เป็นของ UK เหมือนกัน ก็พอดี ตัวนี้เป็นของออสเตรเลีย ก็พอดีฮะ ไม่ต้องตัด แล้ว เขาก็แถมตัวพลาสติกมาให้ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจมากสำหรับคนที่สะสมแผ่นนะ ควรจะนะ แบบใส่เอาไว้อย่างเงี้ยฮะ ดี แล้วก็ แนะนำเลยฮะ เปลี่ยนเถอะฮะ กล่องแบบเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้ว่านะ บางคนแบบ สาย original โอเคแหละ ตามทรงอะแต่ มันเสี่ยงจริงนะครับแล้วแต่คนชอบแล้วกัน